สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พาลงท่งลงท่าอีกแล้วเด้อจ้า
โอ้ มาลงท่งจังได๋
โอ้ ลงท่งลงท่าตัวเท้า มาหาส่อนเด้อจ้าเด้อ หลังจากยายมาแต่ไปเที่ยวมา ไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ ไป
นั่น เด็กจ้อยลงมาส่อนพี่น้อง สวัสดีครับเนี่ย
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ เออ ยายมาแต่ไปอันนี้ยายก็มาหา เขาเพราะว่าเก่าเก่าเนาะจ้าเนาะ หากินหาอยากเลยจ้า จักสิไปหาอิหยังเนาะจ้าเนาะ ยายก็เลยส่อนก็มื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย 41 42 องศาพุ้นเด้อจ้าเด้อ เอา มาลุ้นมาลุยเบิ่งกับยายเบิ่งสิหมานบ่จ้า สวัสดีจ้า ไปลุยกับยายต่อเด้อจ้าเด้อ <laughs> ไป พี่น้องเอ้ย <laughs> ส่อนก่อนจะค่อยเก็บ พี่น้องเอ้ย เบิ่งติละผักบุ้ง อุ้ย โลม โลม พี่น้อง เบิ่งสิย่างได้บ่ล่ะนั่น ปาด เอา ค่อยไป ลอยเลย <laughs> มื้อนี้วันที่ 2 เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้วันที่ 2 ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ ผู้ใดซื้ออันนี้ก็ให้รวยๆ เด้อจ้าเด้อ ให้ถืกเลขรางวัลที่ 1 เด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน มา ยายมาลุย โอ้ ไป หมานๆ เด้อ พอได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ ไป มา ลุย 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 เอา ลมแฮงติ
ลมแฮงตัว
เอา สู้ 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 <laughs> คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะจ้าเนาะ ไปเลย อ๋อ เอาขึ้นเลยนะ นั่นทางพุ้น เออ เออ เอาจ้า จะค่อยไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายเทื่อสิย่างฮอด น้องเอาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด นี่ นะ โอ้ย ปื๊ด เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ปื๊ด เบิ่งติล่ะ มีตัวใหญ่ๆ
ขนมบักตาล
เออ เอา ต่อมา ต่อมา
เอาหยังเหนียวออก
มาน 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 มานดูจ้า มานดู
พี่น้อง
เอ้า แม่นหยัง
พี่น้องมาเบิ่ง
แม่นหยัง <laughs> ป๊าด เขาฮอดปลา หมานหมาน เออ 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 พี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่ ปื๊ด มีตัวใหญ่ๆ งามๆ เนาะ
เอาคู่งามๆ มาให้แหน่
คู่เนาะเฒ่าเนาะ เออ หมานหมาน
จ้ะ จ้ะ ป้า ป้า ให้มัน
เออ
ไว้ไว้นะ
หอบนำคนใดก็หอบ สู้ๆ มา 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 มา
เอา นี่บ่เนี่ย
เอาถิ่ม
เอา ไม่หยังบ่หอย
เปล่า เอานั่นดูนั่น นั่น นั่น นี่ นี่ เออ
นี่ พี่น้อง ลูกมันเอาปล่อยเด้อ อันนี้ปลาซิว
เก็บเอาบ่ เก็บเอาก็
เก็บเอา
เอาเก็บเอาเป็นหยังเจ้า เก็บเอาดีกว่า ปลาซิวตัวงามๆ เนาะ เออ เออ ปื๊ด
โอ้ มีปลา อันนี้ลูกปลาหยังก็
ลูกปลานิล
ลูกปลานิลเอาไว้เถอะ
เออ ให้มันแพร่พันธุ์ เออ พี่น้อง เก็บ เก็บ พี่น้องมาเด้อ มาเก็บในกันเด้อ ปื๊ด
มา มา มา
เอาไปหมกเนาะเฒ่าเนาะ อู้ย นี่แหละพี่น้อง
อุ้ย ใหญ่ๆ จัง
ด่างใหญ่ๆ ตัวนี้ย่างด่างหน่อยเด้อจ้าเด้อ
พี่น้องเด้อ
เออ คันด่างใหญ่นี่นะปึ้งหมดเลยนี่ ปู้ย หลานชายมาแล้ว ปู้น มาเบิ่งน้ำเด้อจ้าเด้อนี่ เออ ลามาเด้อ มาสอน เออ ลูกชาย เออ เออ อะไรกู จ้าเอ นี่แหละ ยายก็มาสอนนี่ เห็นบ่ สอนแถว สอนสาพี่สาวคือเก่าเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจะไปหาหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็หาอยู่ใกล้ๆ ทางนี้ก่อน จะค่อยหาไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็นเนาะจ้าเนาะ ทำมาหากินจังซี่แหละ นี่สอน มึงที่ละโลม มึงที่ละพี่น้องมาโลม เออ มาโลม ย่างมาคัดปลาซิว <laughs> อุ้ย พี่น้อง ปลาค่อใหญ่นะ ปืด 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 อ๋อ บางทีละมันโลมจ้ำขาพี่น้อง บืน บืน <laughs> บืนลูก บืน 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 สู้ สู้ เฒ่า สู้ <laughs> อิ๊ว เล่นน้ำ เล่นน้ำ เออ อ๋อ ตอมขึ้นมา เอามาเก็บอยู่พี้ก็ได้ดอกเฒ่า <laughs> อ๋อ ปลานะดูเฒ่า เอา ดื้อๆ ขึ้นมาเฒ่า เอาขึ้นมา ขึ้นมาเก็บ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย อากาศกำลังแต่เว็นขึ้น มื้อนี้ยายมาส่อนแต่เช้าเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิได้ไปทำธุระอยู่ หากินแต่เช้า คันหาสวยแล้วมันอันนี้เนาะพี่น้อง ไปละ คันหาสวยแล้วมันฮ้อนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มา มา <laughs> นี่แต่เว็นกำลังแต่ขึ้นเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่บาด นั่น
โอ้ย ปลาไข่เลย
เออ ปลาซิว ปลาซิวไข่ มีแต่แม่ใหญ่ๆ อยู่ มอง หามอง เนาะ
ปลาซิว
เออ เดี๋ยวสิไปหาอยู่ มาพี่น้องมา
ลงมาจับกูกัด มาล่ะ กัด
ไปแล้ว ไปหากินข้าวแล้ว
มีหอดดี มีหอดอุปมาอัน ผู้ใดเอา
จับถืกดี
มันโลมแฮง โลมจ้ำขาเลยนะ จ้ำขาเลย มันโลม
โลม ปลาหายหมดเลย ปลาเขาลักไปกิน
ไปเที่ยวสองมื้อ <laughs> สามมื้อหรือสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เออ
มาลงส่อนแล้วบัดนี้
มาเล่นขี้ตม
มาย่างน้ำ ดิ้นเลย มันงามบ่งาม
หาเบิ่งเฒ่า ไปสลัดที่ เก็บเอาผักบุ้งนำเนาะ เอาไปขึ้นทางพุ้นติเฒ่า ไปขึ้นแจ้พุ้นเนาะ ไป อุ้ย อื้อ โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัย ยายย่าง แล้วยายย่างไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นเนาะ พุ้นเนาะ ขึ้นแล้ว เอา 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 ถ่าก่อนเด้อเฒ่าๆ ยก ยกเลย ยกเลย เออ ยกเลย อย่าคอยเบิ่ง ยกเลย เออ เออ ยกเลย เออ ไป บัดนี้ไปลุ้นเบิ่ง มา
นี่พี่น้อง
ป๊าด นี่จะหมาน
อีหลีเลย
อึดพี่น้อง
มามามา
เบิ่งติล่ะแม่มัน อู้ย เป็นแต่น่าเหลือใจเนาะพี่น้อง มาเอาไปหมกกับยายเด้อนี่ ปืด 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 ปาด
ปัดเลยพี่น้อง
เออ เอเล่เลย
เนาะพี่น้องเนาะ อุ๊ย มือก็สั่น สั่นจับปลา
หอบเลย
อุ๊ย ดีลงไปทางใต้
เอา เออ พูดรูปแล้วนี่น้ำจะมันงาม <laughs> นี่พี่น้อง เห็นบ่
งามหมด
เออ ปืด แมงหัวข่วย แม่นบ่เฒ่าตัวนี้ เขาเอิ้นแมงหัวข่วย
หัวข่วยแล้วพี่น้อง
กินได้คือกันเด้พี่น้องนี่ นี่ แมงหัวข่วย ปืดนั่น นี่พี่น้อง ไป บัดนี้ยายก็สิไปเรื่อยๆ พู้นแหละ ไปขึ้นทางพู้นเด้อจ้าเด้อ <laughs> บ่ เออ เอา ขี้ต้ม ขี้ต้ม เอา เอา สุ เอา เอา หิม หิม ขึ้นมา ขึ้นมาบัดนี้ เอา <laughs> เออ เบิ่งติล่ะ เออ มันติด เออ ปลาดูดน้ำติ เออ โอ้ย เบิ่งติล่ะ มันโลมพี่น้อง เอ้ย ลมล่ะ เออ เออ เอาไปตี ตี เออ ลัดก่อน เออ ไล่ ไล่ เออ เออ เห็นบ่พี่น้อง นั่น เห็นบ่ มา มาบัดนี้ พอ ขึ้นมาก่อน ปื๊ด ถืกฮอดปลาบัดนี้ เออ ปลาค่อติเฒ่า เอา เอา ขึ้นมา ขึ้นมา
เอาตั้งแต่ที่แรก
เออ
โอ้ย ยอดผักบุ้ง
เออ เก็บ เอา เก็บไปผัด เออ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ลายตา มันมาเก็บอันนี้ เออ ล้าง ล้าง
ยกแล้ว
เออ
มดอยู่ไหนล่ะ
บ่มีมด ผีมาทางพี้ พี้มาทางพี้ เออ นี่พี่น้อง ถืกฮอดปลา เออ จูถืกฮอดเต่า
เต่าใหญ่
บ่แม่นเต่าเด้อจ้าเด้อ เขาเอิ้นหน่วยบักตาลเนาะ เปิด ฮือ พี่น้อง เสียงเสา
ว่ามันหมานแน่อยู่พี่น้อง
อุ้ย หมาน หมาน
นี่มันมุนลูก
หมาน หมาน
วางไว้ข้างนอกก่อน
เออ โอ้ พี่น้องหมานอยู่เด้อจ้าเด้อ
หมานแฮง
เออ มาทำมาหากินหาอยากเรื่อยๆ ยายก็
ได้ก็
เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยายแหน่ <laughs> ไปใกล้บ่ได้เจ็บขา แม่นหอบล่ะ
ร่างกายบ่
แมงเงามาตอดมันก็อันนี้คือเก่าได๋
มันลอย
มันลอยตัว
นี่ลอยหมดเลย
พี่น้อง แมงเงาหรือแมงป่องเด้อจ้าเด้อ
เออ แมงป่องนั่นแหละ
มันตอด คนแหน่มันก็แพ้ซ่าไปหมดได๋
นกออก
มันอยู่ในด่างสอนยายสิเก็บไว้ ยายเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แมงเงาตอดลูกสาว มันเลยซ่า
ตอดตาทองนี่แพ้แท้
ถ้าตาทองนี่เสียแท้ ตัวนี้ลูกสาวบ่แพ้ เอา มันเจ็บ
ปล่อยก็ได้
นี่ปลานิลน้อยเด้อจ้าเด้อ ปล่อย นี่ๆ
ปล่อยไว้ไปกินด้น
ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ อุ้ย <laughs> มาเบิ่งบัดนี้ เอา
เอาอีกบ่จักบาท
เอาอีกบาทหนึ่ง
ได้คลิป
น้อง ไปสามครั้งล่ะ เออ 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 ไป เออ <laughs> ยายบ่ฮู้ซูมเด้อจ้าเด้อ มา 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 หิ้วมาพี้เลยเด้อเฒ่า เออ พูด ต่อมา ต่อมา หามาเก็บ เนาะพี่น้องเนาะ หอบขึ้นมา มา มาเก็บบัดนี้ เออ เออ เสียงตาทองเสา
อุ๊ย
<laughs> สู้เฒ่าสู้
เสาเอาทาซื่อๆดอกพี่น้อง
เออ โอ้ย เฒ่าเอาทา เฒ่าจุฬานักว่าเฒ่าเอาทา
บ่เฒ่าเด้ คนเฒ่าเฒ่า
เจ้า ไม่ได้อยู่ที่เฒ่า โอ้ย
ได้หมด คันมีเงินจั่งใดก็ได้หมด แม่นบ่พี่น้อง
มีเงินแต่งก่อนติ
เออ มีเงินแต่ง
ข้อยรักเจ้าเด้อจ้า เออ โอ้ย เว้าหยอกกันตาทองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เก็บผักบุ้งเด้อจ้า งามงาม ให้ตาทองเก็บ อันนี้พาผีเด้อจ้าเด้อ เก็บปลาซิวใหญ่ทั้งผี แล้วพุ่นเก็บผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ปื๊ด ผักบุ้งก็งามงาม
ย่านตาย
เอาลงไป ปื๊ด พอเท่าซ้ำนี่ เออ พอแล้วเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด พี่น้อง เก็บยังบ่ทันหมด ตาทองเก็บปลาซิวแล้วก็มาเก็บผักบุ้งเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง มา มาเด้อ มาเก็บในยายเด้อ ปาด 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 โอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง อุ้ย กำลังผัดแซ่บ นี่เห็นบ่พี่น้อง ปื๊ด ผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งตาหวาน นี่พี่น้อง หลายๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ หาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา กินจังซี่เลยจ้า <laughs> ปุ่นก็ได้กับหนึ่ง ทอง งามๆ เบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเจ้าทองพุ่นสาวขึ้นมา ที่เฒ่าเจ้าสาวขึ้นมาตินั่น
เออ เจ้าไปบุก
โอ้ย พี่น้อง ปืด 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 พี่น้อง เก็บไก่กันล่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งติล่ะมันลม
ไม้มันหลาย
เบิ่งติล่ะ จ้ำขาตินั่น
ของมันหลม
เออ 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 มา เปิด ปื๊ด ได้อยู่หลายๆอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่กับเก็บผักบุ้งนำเด้อจ้าเด้อ นี่หอบ ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปมาส่อนไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอให้มันหมานเด้อจ้า รวยรวยมื้อนี้จ้า
จ้า
นี่เต้น
เดี๋ยว ว่าถ่ายเบื้องหลังตาทอง